เขาย้อนศรมาไงก็ผิดอยู่แล้ว
อืม
พี่แกเขาแจ้งมันนานแล้ว
ทำไงเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เนี่ยเข้ามา
ที่ลงข้างทางเมื่อเช้านี้ป่ะครับ
ใช่ครับ เจอคนไหม
ไม่เจอครับเอาไปไหนแล้วเนี่ย
3 1 3 1
รถแถวนี้แหละพี่ ทะเบียนกรุงเทพใครจะขับข้ามจังหวัดอยู่
ฟังเป็นไงบ้าง เดี๋ยวหันหน้าหาผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นทางศูนย์เราแจ้งมาบอกมีคนแจ้งมาว่า มีรถมอเตอร์ไซค์ตกลงมา
ตกข้างทาง
ตกข้างทางครับ
แล้วไง
ให้ผมออกมาตรวจสอบดู แต่ตอนนี้หาคนไม่เจอครับ
แล้ว คาดว่ารถเป็นอะไร
คาดว่าคงจะชนตรงเนี้ยคงเสียหลักชนหลักเนี่ย
ชนนี่
ครับ
แล้วตกไป
ครับ
แต่ตอนไหนไม่รู้
ครับ
คิดว่าเป็นกลางคืนไหม
เขาแจ้ง มีพลเมืองดีเขาแจ้งไปประมาณ ใกล้ๆจะ8 โมงเนี่ยครับ
อ๋อเขาเพิ่งเห็นเนาะ
ครับผม
แต่นี่คาดว่ารถเนี่ยว่าตกกลางคืนหรือตอนเช้าคิดว่า
จะเป็นช่วง กลางคืนหรือไงเนี่ยครับก็พอเห็นตอนเช้าเนี่ยครับ ประมาณกลางคืนนั่นแหละผมว่า
แล้วตอนนี้แจ้งตำรวจยัง แจ้งแล้วใช่ไหม แจ้งตำรวจให้มาดูที่เกิดเหตุแล้วนะ
ครับผม